เอาตำเครื่องซะก่อนจั่งสิเฮ็ดต่อกันเลย ตำบักพริกใส่หยัง
ผัดหอย ผัดหอยก่อน
แล่ลิ้นหมูออกเป็นชิ้นนะคะ แล่แล้วก็เราก็หมัก หมักกระเทียม พริกไทย เกลือเข้าไปและผงปรุงรสเข้าไป พร้อมที่จะย่างค่ะ นี่คือลิ้นหมู เรามาแล่ออกเป็น ให้มันบางๆ เอาตะแกรงขึ้นไฟ
บอกไป
นี่
เอา
ไม่น่าเลยมาหลงรักสาว